วันนี้เวลา 19:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจัดแสดงพระฉายาลักษณ์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเรื่องผ้าไทยรวมทั้งจัดแสดงตรานกยูงพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวน 4 ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียวนอกจากนี้ยังแสดงประวัติความเป็นมาของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคมตลอดจนภาพ 90 ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจในการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องแกรนด์บอลรูมทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิดไทยนิยมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานและผู้เป็นต้นแบบสนับสนุนการใช้ผ้าไทย 90 ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เพื่อเชิดชูเกียรติยกย่องและส่งเสริมบุคคลให้เป็นผู้สืบสานภารกิจด้านผ้าไทยให้คงอยู่เป็นอัตลักษณ์ของผ้าไทยที่งดงามส่งคุณค่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยสืบไป โดยได้กำหนดแนวทางให้ครอบคลุมกลุ่มต่างๆ 9 ประเภทได้แก่นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทยจินตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทยเชิดชูภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการเชิดชูสนับสนุนและต่อยอดผ้าไทยวิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีบูรณาภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทยหรือดีไซเนอร์เอกวลันภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทยสสทวทสารธำรงภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสมาชิกสสทวท ผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทยสตรีรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยหรือสตรีซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า10 ปีและบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยหรือบุรุษซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า10 ปี จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยคณะกรรมการและการแสดงชุดสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วยวิดีทัศน์ชุด 90 ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์และการแสดงแบบเสื้อชุดผ้าไทยสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ผ้าไทยร่วมสมัยไทยนิยมโดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถสวมใส่ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสและคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นไทยได้อย่างสง่างามสร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวันและสร้างให้เกิดกระแสนิยมในการแต่งกายด้วยผ้าไทยรวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยและเผยแพร่สู่สากลโดยผ่านเครือข่ายองค์กรสมาชิกนานาประเทศทางนิสาพันธ์และองค์กรสมาชิกทั่วประเทศจะดำเนินการต่อยอดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในท้องถิ่นของตนเองในเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทยโดยนำเสนออัตลักษณ์ของผ้าทอท้องถิ่นเช่นผ้าฝ้ายผ้าไหมซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาของไทยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์และการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย